พูดถึง Nike นะครับตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานี่ คือเบอร์หนึ่งเลยนะ เป็นเหมือนราชาของวงการกีฬาและวัฒนธรรมแบบที่ไม่มีใครโค่นได้ แต่ จะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าจู่ๆราชาองค์นี้ดันเริ่มเดินสะดุด คือช่วงหลังๆ มานี้เนี่ยโลโก้ Swoosh ที่เราคุ้นเคยกันดีกำลังเจอกับวิกฤตที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ยักษ์ใหญ่รายนี้พลาดตรงไหน แล้วแผนที่จะกลับมาทวงบัลลังก์คืนเนี่ยมันเป็นยังไง ก็นั่นแหละครับคำถามที่ตอนนี้ทุกคนในวงการอยากรู้ที่สุดเลยก็คือเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับ Nike จากแบรนด์ที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่ง ไม่มีวันล้มได้ทำไมทำไมอยู่ดีๆ ถึงมีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นมาเต็มไปหมดแบบนี้ โอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่มัน โอ้โห เห็นแล้วต้องขยี้ตากันเลยนะครับ นี่ครับ รายได้ที่เขาคาดการณ์กันสำหรับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือนี่มันไม่ใช่แค่การเติบโตช้าลงธรรมดานะครับ แต่มันเป็นสัญญาณที่ชัดมากๆว่า เออ คนซื้อของน้อยลงจริง แล้วโมเมนตัมของแบรนด์เนี่ยกำลังเจอปัญหาใหญ่เข้าแล้ว และได้คิดว่ายอดขายลดลงก็น่ากังวลแล้วใช่ไหมครับ มาเจอตัวเลขต่อไปนี่น่าตกใจยิ่งกว่าอีก คือกำไรสุทธิในไตรมาสที่ สี่ เนี่ยหายไปเลยครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์คือมันบอกเราว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ที่ยอดขายแล้วนะ แต่มันกัดกินเข้าไปถึงแก่นของธุรกิจเลย นั่นก็คือความสามารถในการทำกำไรนั่นเอง แล้วสาเหตุสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ อัตรากำไรขั้นต้นลดลงไป สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์หรือถ้าในวงการเขาจะเรียกกันว่า สี่ร้อยสี่สิบ basis point ประเด็นสำคัญของตัวเลขนี้มันคืออะไร มันบอกเราง่ายๆเลยครับว่า Nike เนี่ยเสียอำนาจในการตั้งราคาไปแล้ว พูดง่ายๆคือต้องหันมาจัดโปรลดแลกแจกแถมหนักมาก เพื่อระบายสต็อก ซึ่งสำหรับแบรนด์ระดับพรีเมียมที่ขายความเท่ ขายความอยากได้มาตลอดเนี่ย โอ้โห นี่คือสถานการณ์ที่แย่ที่สุดเลยครับ ก็จากตัวเลขทั้งหมดที่เราดูกันมา ทั้งรายได้ทั้งกำไรที่หายไป ภาพมันเลยชัดขึ้นมาเลยครับ ซึ่งก็พาเรามาสู่ภาพรวมในองก์แรกของเรื่องนี้ ยักษ์ใหญ่ที่เคยยืนหนึ่ง ตอนนี้กำลังสะดุดอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน คำถามคือ แล้วมันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไง คือรากของปัญหานะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขอย่างเดียว แต่มันลึกลงไปถึงวิกฤตศรัทธาข้างในบริษัทเองเลย เป็นเหมือนการต่อสู้กันระหว่าง สอง ปรัชญาที่แบบอยู่คนละขั้วเลย ระหว่างกลยุทธ์ที่ขับเคลื่อนด้วย Data หรือข้อมูล กับแนวทางที่นำโดยจิตวิญญาณของผลิตภัณฑ์ ภาพนี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือมันมี สอง ฝั่งชัดเจนเลย ฝั่งหนึ่งคือแนวทางของ ซี อี โอ คนปัจจุบัน จอห์นโดนาโฮ ซึ่งมาจากสาย tech มองทุกอย่างผ่านตัวเลขผ่าน Data กับอีกฝั่งหนึ่งคือจิตวิญญาณแบบไนกี้ดั้งเดิมแท้ๆ ที่หลงใหลในตัว Product ขับเคลื่อนด้วยวัฒนธรรมที่สร้างขึ้นมาจากคนที่เป็นลูกหม้อของแบรนด์อยู่กันมาเป็น สิบ สิบ ปี แล้วไอ้กลยุทธ์ของ Nike ที่บอกว่าโอเค เราจะขายตรงถึงลูกค้าเอง ตัดร้านค้าปลีกอย่าง Foot Locker ออกไป สุดท้ายมันกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทิ่มตัวเองครับ เพราะพอ Nike หายไปจากหน้าร้านปุ๊บ มันก็เกิดช่องว่างขึ้นมาทันทีเลย แล้วใครล่ะครับที่เข้ามาแทนที่ก็ Hoka กับ On Running ไงครับ ในขณะเดียวกัน Nike เองก็ดูเหมือนจะวนอยู่กับการผลิตรุ่นเก่าๆ ซ้ำไปซ้ำมา จนคนเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเริ่มโหลไปแล้วนะ ความเท่ความคูลมันหายไป แล้วล่าสุดนะครับ มีอีเมลภายในจากผู้บริหารของ Nike ถึงพนักงานที่น่าสนใจมาก เขาออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมาเลยว่า สถานการณ์ที่ผ่านมามันไม่ง่ายเลยนะ แล้วเราก็โดนโจมตีมาเยอะ คือการที่ผู้บริหารออกมายอมรับแบบนี้เนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ชัดมากครับว่าโอเค เรากำลังจะเปลี่ยนทิศทางกันแล้วนะ มันเหมือนกับการบอกว่าเรารู้แล้วว่าปัญหาคืออะไร และเราพร้อมจะแก้ไขมันแล้ว แล้วในจังหวะที่ Nike กำลังง่วนอยู่กับการแก้ปัญหาภายในตัวเองนี่แหละครับ ข้างนอกบริษัท สมรภูมิรบมันเปลี่ยนไปแล้ว มีผู้ท้าชิงหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย พร้อมที่จะเข้ามาลุมยักษ์ใหญ่ที่กำลังบาดเจ็บอยู่ ลองดูตารางนี้สิครับ ภาพมันจะชัดเลย คือ Hoka เนี่ยเขาเข้ามาตีตลาดด้วยจุดขายเรื่องความนุ่มสบายขั้นสุด ใส่วิ่งแล้วเหมือนเหยียบเมฆ ส่วน On Running ก็มากับดีไซน์และเทคโนโลยีที่แบบ เฮ้ย มันดูแตกต่าง มันดูใหม่ ตัดภาพกลับมาที่รองเท้าวิ่งของ Nike กลายเป็นว่าถูกมองว่ามัน play safe เกินไปหน่อย มันขาด wow factor ที่จะทำให้คนร้องว้าวแล้วอยากซื้อ จุดนี้น่าสนใจมากครับ อันนี้คือข้อมูลจากตลาด resale หรือตลาดขายต่อ ซึ่งหลายคนบอกว่านี่แหละคือตัวชี้วัดความเท่ของแบรนด์ของจริงเลย เห็นกราฟไหมครับ Nike Panda Dunk ที่เคยฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ย ตอนนี้ราคาดิ่งลงเหวเลย ในขณะที่รองเท้าคู่แข่งอย่าง Anta กราฟพุ่งสวนขึ้นไปแบบโอ้โห ตลาดได้ตัดสินแล้วครับว่าตอนนี้ใครกำลังมา แล้วถ้ายังไม่เชื่อมาดูตัวเลขนี้ครับ คือหลังจากที่นักบาสดังอย่างไครีเออร์วิงแยกทางกับ Nike ไปอยู่กับ Anta เนี่ย รู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ปริมาณการซื้อขายรองเท้ารุ่น Signature ของเขาบน StockX พุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์บวก หนึ่งพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้โห นี่คือสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ เลยว่า พลังของพรีเซนเตอร์อย่างสำคัญมากนะ แต่ตอนเนี้ยคนพร้อมจะย้ายค่ายตามนักกีฬาที่เขารักแล้ว โอเค โดนโจมตีรอบด้านขนาดนี้ แล้วไนกี้จะทำยังไงล่ะ จะสู้กลับแบบไหน เรามาดูแผนฟื้นฟูเพื่อทวงบัลลังก์คืนของพวกเขากันครับ แผน comeback ของ Nike เนี่ยหลักๆ มีอยู่ สาม ข้อครับ ข้อแรกเลย กลับไปคืนดีกับร้านค้าปลีก เอาของไปวางหน้าร้านให้คนเห็นให้คนจับอีกครั้ง สอง อัดฉีดนวัตกรรมใหม่ๆ เข้าไป สร้าง wow factor ให้กลับมาให้ได้ และ สาม ข้อนี้อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ คือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรขึ้นมาใหม่ ปลุกขวัญและกำลังใจ ดึงเอาจิตวิญญาณแห่งความสร้างสรรค์ของ Nike กลับมา แล้วนี่คือตัวอย่างนวัตกรรมที่ว่าครับ คือ Nike เริ่มมองไกลกว่าแค่เรื่องเร็วขึ้นหรือเก่งขึ้นแล้วนะ ตอนนี้พวกเขากำลังจะเจาะตลาด wellness ที่มันใหญ่มากๆ ด้วยสิ่งที่เรียกว่ารองเท้าประสาทวิทยา หรือ Neuroscience Shoe คอนเซปต์มันคืออะไร คือมันจะมีปุ่มบนพื้นรองเท้า ยี่สิบสอง ปุ่มที่ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นเส้นประสาทที่ฝ่าเท้าโดยเฉพาะเลย เพื่อช่วยให้นักกีฬามีสมาธิฟื้นฟูสภาพจิตใจ นี่คือการก้าวข้ามจากการขายแค่รองเท้า ไปสู่การขายประสบการณ์แบบครบวงจรเลย เอาละครับ เราเดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้ว การเดินทางของ Nike ต่อจากนี้ไปเนี่ย มันก็เหมือนกับการเดิมพันครั้งใหญ่เลยครับ ที่ทั้งโลกตั้งแต่นักลงทุนไปจนถึงแฟนๆ อย่างเราๆ เนี่ยกำลังจับตามองกันแบบไม่กระพริบตาเลย ทีนี้ถ้าจะมองในมุมของการลงทุน มันก็มี สอง ฝั่งให้คิดเลยครับ ฝั่งที่มองบวกหรือ bull case เนี่ยเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย ราคาหุ้นมันลงมาเยอะแล้วนะ น่าสนใจ แถมยังมีผู้นำคนใหม่ ทิศทางใหม่ๆ แล้วยังไงซะพลังของแบรนด์ Nike มันก็ยังแข็งแกร่งอยู่ดี แต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่ง bear case ที่มองลบเขาก็จะกังวลว่า โห คู่แข่งตอนนี้มันเยอะและเก่งมากนะ แล้วการจะพลิกฟื้นบริษัทเนี่ยมันต้องใช้เวลา อาจจะนานกว่าที่คิดก็ได้นะ ยังไม่รวมความเสี่ยงเรื่องสงครามการค้าอีก สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญนี้แหละครับ ในโลกที่ความภักดีต่อแบรนด์มันเปลี่ยนกันได้ง่าย ๆ ที่รสนิยมคนเปลี่ยนไปเร็วมาก การเดิมพันครั้งใหญ่ของ Nike ที่จะนำจิตวิญญาณของแบรนด์กลับมา มันจะทันเวลาหรือเปล่าคำตอบคงมีแต่เวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ครับ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ สงครามเพื่อชิงความเป็นเจ้าแห่งวงการกีฬาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยครับว่า การลงทุนมีความเสี่ยง ทุกการตัดสินใจควรทำด้วยข้อมูลและความรอบคอบ หุ้น Nike ถึงแม้จะเป็นแบรนด์ระดับโลกที่มีชื่อเสียง แต่ก็มีความผันผวนตามเศรษฐกิจและเทรนด์ตลาดโลก การวิเคราะห์วันนี้เราเห็นทั้งโอกาสและความท้าทาย หากคุณเป็นนักลงทุนระยะยาว การติดตามแนวโน้มการเติบโตของตลาดรองเท้าและกีฬา รวมถึงกลยุทธ์ของ Nike จะช่วยให้การตัดสินใจมีเหตุผลมากขึ้น ในขณะเดียวกัน นักลงทุนควรระวังปัจจัยเสี่ยง เช่น การแข่งขันจากแบรนด์อื่น การเปลี่ยนแปลงรสนิยมผู้บริโภค และปัญหาซัพพลายเชน เพราะทั้งหมดนี้สามารถส่งผลต่อผลประกอบการได้โดยตรง การเข้าใจภาพรวมของตลาด และไม่ลงทุนเกินตัว จึงเป็นกุญแจสำคัญ สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องโชค แต่เป็นเรื่องของข้อมูล ความอดทน และการวางแผน หุ้น Nike อาจยังเป็นราชาแห่งกีฬา แต่ก็ต้องระวังความผันผวนของตลาด ในคลิปต่อไป เราจะพาไปเจาะลึกหุ้นและเทรนด์กีฬาอื่น ๆ ที่น่าสนใจ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อน ๆ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตหุ้นและเทรนด์การลงทุนล่าสุด เราจะพาคุณเข้าใจตลาดหุ้นแบบไม่ซับซ้อน แต่ครบทุกมิติ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ